งานบางอย่างไม่รู้เลยว่าผลลัพธ์จะออกมายังไง รู้แค่ว่า งานนั้นๆเราตั้งใจทำให้เต็มที่ก็ดีแล้วนะจ๊ะ FC จ๋า เนี่ย จะช่วยพี่เหรออันไหนแลกเกอร์อันไหนสีเนี่ย
ขัดขัดจนเงาแล้วยังไม่พอนะ นี่ไง เทปขัดเกลียวมันจะสะอาดมาก ต้องล้าง เพราะเราล้างมาจนสะอาดสะอาดนะล้างขัดเงาแล้วด้วย โอ้ความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามก็ยังอยู่ที่นั่น ของสิ่งใดสิ่งหนึ่งถ้าเราตั้งใจทำอย่างสุดความสามารถของเรา ผลมันจะออกมาอย่างไรนั้นไม่รู้หรอกไม่ใช่ FC จ้า แค่รู้ว่า ถ้างานตัวนี้มีประโยชน์ต่อสังคม แล้วก็ใช้งานได้ดี ก็ถือว่างาน ชิ้นนี้ไม่เสียแรงที่เราเหนื่อยมา สองวัน ของแค่นี้ทำงานสองวันนะนะ ไม่เป็นไรหลุดมาก็แปะใหม่ มันตัดออกได้ทีหลัง เงียบเงียบเงียบแต่ไกลมัมมี่ เฮ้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  เรียบร้อย
นี่คือขั้นตอนการอบ ใช้ความร้อนจากโคมไฟ แล้วก็ใช้จากพัดลมนี่แหละช่วยดันช่วยเป่า ไม่รู้ว่ามันจะได้ดีแค่ไหนอบได้แน่นได้ขนาดไหน แต่ก็อยากให้งานออกมาดีที่สุดถึงแม้เราจะไม่มีเครื่องมือหรืออุปกรณ์ที่มันที่ดีที่สุด พอที่จะทำแต่จริงๆแล้วถ้ามีที่ชุบ แต่อันนี้มันจะนุ่มนวลกว่าเวลาจับสัมผัสมือมันจะไม่ระคายเคืองมือถ้ายิ่งเป็นพวกซิลิโคน มันยิ่งเหมาะเลย ยูริเทนสำหรับกัน กันสนิม ทำทุกอย่างถึงเราไม่มีความรู้แต่เราจะทำด้วยประสบการณ์ของเราให้ดีที่สุดนะจ๊ะ FC จ๋า <laughs> อืม ต้องผ่านระบบห้องอบสีมาตรฐาน ไอ เอส โอ <laughs> ห้องอบสีอาจารย์บิวนี่ นี่ ดู ปึ๊บนี่ ต้องผ่านการระบบการอบสีอีก อบไปแล้วหนึ่งรอบเมื่อกลางวัน อบเสร็จเอาไปพ่นเคลือบต่ออีก ห้ารอบอบแดดอีก กลับมาอบสีอีกกลับไปเคลือบอีก ลองดูสิ ว่ามันจะมารูปแบบไหน FC จ๋าทีนี้เราก็ต้องปิดไว้ทั้งคืนอย่างนี้แหละ อืม ระบบปิดว่าจะใช้ไอ เป็นแผ่นสแตนเลสแต่ว่ามันไม่โปร่งแสงต้องใช้แบบสุญญากาศมีสีแสงแบบนี้อืม จำจริงเลยอืม อืมนี่ FC จ๋ามาดูสิว่านี่มันผ่านมาสี่ห้าหกเจ็ดชั่วโมงแล้ว มันจะสวยงามและแข็งแรงขนาดไหน โอ้โหแข็งป๊บเลยเหมือนในที่ร้านเขาไอ้ อบเลยอ่ะ มันช่างสวยงามเงาวับจับตาเลย โอ้โหดูสิ เครื่องอบอาจารย์บิ้ว แหมมันสุดยอดจริงๆเลย <laughs> ได้ยังไงเนาะโอ้ย <laughs> สำเร็จสำเร็จโอเคนะจ๊ะ FC จ๋า อืม อืม FC จ๋า กลายเป็นสีสะท้อนแสงอย่างดีเลยเนี่ยปิดไฟในบ้านหมดแล้ว แต่เจ้าตัวตู้อบพลังงาน ของอาจารย์บิ้ว มันยังคงทำงานอยู่ จะเปิดไว้อย่างนี้แหละทั้งคืน เพื่อที่จะอบงานของอาจารย์บิ้ว นี่ดูสิ <laughs> เออมันสุดยอดจริงๆเลย ภูมิใจจริงๆเลย ผ่านไปหนึ่งคืนกับอีกหนึ่งวัน ในการอบสี ดูซิว่าสีของเราจะจับมาดีไหม FC จ๋า มันจะต้องออกมาสวย ในการทดลองงาน เราตั้งใจทำที่ขนาดนี้ไม่สวยก็ ไปดูตรงข้างนอกดีกว่า สำเร็จเรียบร้อยสวยงามทั้งพ่นทั้งอบ ทั้งตากแดด สามสี่ หลายอย่าง แต่มันจะใช้ได้หรือเปล่าก็ต้องรอติดตามตอนต่อไปไม่ติดตามแล้วล่ะ FC จ๋าจะเอาไปส่งอาจารย์วันนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวจะเอาไปห่อแล้วล่ะ เงียบเงียบ